สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ หัวเว่ยเอ้ยไม่ใช่ ตัวนี้เป็น Amazfit นะครับ amazfit t rex pro อาการก็คือเปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติด เวลาชาร์จเนี่ยจะขึ้น Amazfit นะครับ หรือว่าขึ้นรูปชาร์จค้างนะครับ แล้วพอถอดสายชาร์จปุ๊บ เครื่องก็จะดับเลยนะครับ เนี่ยค้างแค่หน้านี้นะครับ กดเปิดเครื่องนะครับ ไม่ได้ กดเปิดเครื่องไม่ได้นะครับ แล้วก็มันจะค้างอยู่หน้าเนี้ยพอถอดเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะดับไปเลยอ่ะแต่อันนี้ก็คือซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว แล้วก็ลองชาร์จแบตดูนะครับ ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านก็จะเช็คเครื่องก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่านาฬิกาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยเช็คก่อนว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ ถึงจะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ทดสอบการกดปุ่มต่างๆนะครับ นี่ปุ่มดาว อันนี้ปุ่มอัพนะครับ อันนี้ back กับ select นะครับ ก็ได้นะครับ ลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา นี่ขึ้นลงนะครับ ตัวที่ส่งมานะครับ ก็หลังจากที่ซ่อมเสร็จปุ๊บก็จะเช็คให้แบบนี้ครับ เช็คให้ลูกค้าดูนะครับว่าเนี่ยเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา มันสามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะส่งกลับให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจติดต่อที่ เฟซบุ๊ค ขอบคุณมากครับ